หลังจากการเดินทางมา,ลาหลายสัปโมและหลายกิโลเมตรนี่คือบอนเสาเมืยพักรดเอาเค่อเอาแหงก่อนจะเดินทางต่อสถานที่แห่งนี้ก็คือบ้านผ่าหอมนั่นเองมีน้ำใส่ไหลเย็นเห็นแล้วสบายอกสบายใจ พาให้ผ่อนคลายหายเมื่อยเนาะ ซากเบื้องหลังก็จะมีนาผาที่สวยสดกดงามให้ได้เบ่งได้เห็นเนาะผาหอมตั้งอยู่ติดกับถนนเลขที่13าเหนือระบางเมืองวังเวียงหาเมืองกาสีมีนาผาสองข้างทางทิวทัศน์ธรรมชาติสดสวยงดงาม บรรยากาศก็หฮมเย็ยนดียังมีส่วนอาหารพาฮอมวิวและตูแ้แคมนม้ำให้ได้นั่งพักผ่อนยอนใจและสั่งอาหารมากินย่างสะดวกสบายเนาะ บรรยากาศที่นี่สุดยอดอีหลี <laughs> ส่วนสตอเบอรี่ก็มี แถวแคมทางส่วนหลายเป็นจะขายเครื่องปลาของดุงและนี่ก็คือกระปูหินเนาะเอาดอกเตอร์สมคุณเอาดอกอะไรสามสิบสาบ พริกขี้หนูน้ำผึ้งสดเล่าบองยานานาสนิทเอาไว้ซื้อติดไมติดมือเป็นของฝากของต้นเนาะกระปูหินใหม่ๆสดๆแทบแซบเด้อ กปูลเครื่องปลาของด๋งหากไม่หากหยามีบุยต์ป่ยากให้ได้ซื้อได้หาไว้เป็นของฝากของตอนเนาะ เขาจะเห็นหนักเดินทางส่วนหลายแวะพักจอดรถดเอาเฮือเอาแหงกินอาหารแซ่บก่อนเดินทางตอ่อเน ทางฝากน้ำกําขวามือจะเป็นทงนากว้างเพิ่มจัดให้มีส่วนอาหารและตู้บริการทั้งมีบอนให้ถ่ายหูบไว้เป็นทีละลึกและนางพักพรอนยอนใจกินอาหารแ่บๆก่อนเดินทางต่อเนาะ และนี่ก็คือส่วนอาหารธงนาผ่าหอมนั่นเอง โอกาสหน้าพบกันใหม่ได้เวลากับเวียงจันละเดอ้อ